ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องอาริสาเครา Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน After Yum นะคะ มากินยำแซ่บๆกันนะคะ
หมูยอไข่เค็มไข่แดงเค็มปลาร้า
อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ยำนะคะ
ไข่แดงเค็มแยกออก
ที่ไม่ใช่หนึ่งถึงยี่สิบสี่มีนั่งอยู่ไหมจ๊ะลูกค้า ไม่เป็นไรค่ะพี่เมย์จ๋า ฮัลโหลเมย์
มีคิวไหมคะ
จองคิวอะไรคะ
สั่งอาหารนะคะ
นั่งร้านเหรอคะ
ค่ะ
ด้านด้านนี้ค่ะ
ลูกค้าคิวที่เก้าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตอบโต๊ะให้นะคะ เป็นอะไรจ๊ะ
สองสอง
หอยแครงหมดแล้วค่ะ เป็นกุ้งสุกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็กลับบ้านจะมี หมูยอไม่ได้นะคะจะเป็นยำคอหมูไม่ปลาร้าแล้วก็ยำกุ้งสดเปลี่ยนเป็นกุ้งสุกเหมือนกันถูกไหมคะ อ๋อเหมือนเดิมทุกอย่างกลับบ้านได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตเดี๋ยวให้น้องต่อโต๊ะให้นะคะพี่เมย์เดี๋ยวถ้าเมย์มาเดี๋ยวรบกวนเมย์ต่อโต๊ะตรงหน้าร้านน้ำปั่น
เอามะพร้าวปั่นแก้วหนึ่ง
ทำไมวันนี้มันเพลียอย่างนี้วะ
ข้างๆน้ำปั่นให้หนึ่งนะคะ
เต็มที่ ไม่ได้ทำอะไรเลย
กี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่งครับ
หรือว่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มเหมือนกัน
ลูกค้าโต๊ะเก้าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เจ้าของรถทะเบียนนะคะแปดกไก่ชช้างแปดแปดหนึ่งเก้ากรุงเทพมหานครรบกวนเลื่อนรถด้วยนะคะแปดกไก่ชช้างแปดแปดหนึ่งเก้าขอบคุณค่ะคิวที่สิบเจ็ดสวัสดีค่ะ พี่เมย์จ๋า เดี๋ยวรบกวนลงโต๊ะข้างๆโต๊ะยี่สิบสี่หนึ่งโต๊ะนะคะระหว่างยี่สิบสี่กับโต๊ะที่สิบเอ็ด
พี่มี่คะ พี่มี่
คิวที่เก้าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะหาโต๊ะให้สักครู่ในระหว่างการทวนออเดอร์นะคะ คิวที่สิบแปดคุณเจนยุ้ยสวัสดีค่ะ สิบแปดคุณเจนยุ้ยนั่งโต๊ะไหนจ๊ะ โต๊ะแปดนะคะคุณพี่ จะเป็นยำหมูยอไข่เค็มหนึ่งนะคะหอยแครงหนึ่งกุ้งสดหนึ่งปูม้าหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะกลับบ้านไข่เค็มไข่แดงเค็มสองปูม้าสองปลาร้าทั้งหมดไม่เพิ่มอะไรนะคะขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะรางวัลที่สองนะคะ รางวัล โต๊ะคิวที่สิบเก้าสวัสดีจ้า โต๊ะที่สามนะคะคิวที่สิบเก้าโต๊ะสาม ของลูกค้าจะเป็นหมูยอไข่เค็มนะคะหอยแครงปูม้านะจ๊ะ
ขออนุญาตถ่ายใกล้หน่อยนะครับ
กลับบ้านจะเป็นยำไส้กรอกแยกน้ำนะคะไข่แดงเค็มไม่ล้ากุ้งสุก
ถ่ายถ่ายใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ทำปกติได้เลยครับ
ไม่ล้าและก็ปูม้าสุกนะคะปูม้าสุกขออนุญาตแยกแยกหอมอย่างเดียวได้ไหมคะขอบคุณค่ะแยกน้ำจะอันตรายนะคะ ขอบคุณค่ะ คิวที่ยี่สิบสวัสดีค่ะ ปลาร้านิดเดียวใช่ค่ะ คิวที่ยี่สิบคุณแป้งคุณต้อมสวัสดีค่ะโต๊ะไหนจ๊ะ โต๊ะยี่สิบสองนะคะ จะเป็นหมูยอไข่เค็มเผ็ดน้อยนะคะหอยแครงล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งนะคะกุ้งสดและกุ้งสุกเผ็ดน้อยเป็นปลาร้านะคะกลับบ้านเป็นไส้กรอกล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งเผ็ดน้อยแยกน้ำนะจ๊ะ เพิ่ม ล้าไม่ล้าจ๊ะ ไส้กรอกเป็นสองคอหมูแล้วอะไรอีกอันหนึ่งคะ แล้วก็ไข่แดงนะคะกลับบ้าน ข้าวเหนียวอีกหนึ่งกระ ข้าวเหนียวทานที่นี่นะคะข้าวเหนียวทานที่นี่ของโต๊ะยี่สิบสองเพิ่มเรียบร้อยของโต๊ะที่หาของคิวโต๊ะยี่สิบสองคิวที่ยี่สิบเรียบร้อยจ้ะคิวที่ยี่สิบเอ็ดสวัสดีค่ะ
กล่อง
คุณพี่มีนรุ้งใช่ไหมคะโต๊ะที่สี่นะคะ
ค่ะ
จะเป็นยำหมูยอไข่เค็มปลาร้าและยำปูม้าสุกเผ็ดเผ็ดปลาร้าเช่นกันนะคะแล้วก็
ของรัก
มีแค่นี้นะคะไม่ไม่เพิ่มขอบคุณค่ะกลับบ้านคุณฝนฝนจังสวัสดีโต๊ะที่ค่ะคิวยี่สิบสองคุณฝนฝนจังสวัสดีค่ะนั่งโต๊ะสิบเก้าถูกต้องไหมคะ ของคุณพี่เผ็ดกลางทุกเมนูนะคะกุ้งสดปลาร้ายำหมูยอและยำรวมเวอร์ไม่ปลาร้านะคะ เพิ่มอะไรจ๊ะ เพิ่มยำไข่เค็ม เผ็ดน้อยล้าไม่ล้าคะ ไข่เค็มเผ็ดน้อยค่ะ ขนมจีนอีกนะคะหนึ่งเส้น อ๋อหนึ่งจานให้
ขอมะนาวชิ้นหน่อยค่ะชิ้นชิ้นชิ้น
คิวที่ คุณส้มโอสวัสดีค่ะคุณส้มโอโต๊ะห้านะจ๊ะ คุณส้มโอโต๊ะห้าสักครู่ค่ะคุณส้มโอหมูยอไข่เค็มนะคะกุ้งสุกทูโทนแล้วก็ก็เนี่ยหมูยอไข่เค็มกับไม่ปลาร้ากุ้งสุกทูกุ้งสุกทูโทนนะคะเป็นปลาร้าแล้วก็ยำปูมาไม่ปลาร้าจ้ะ กลับบ้านจะเป็นยำไส้กรอกไม่ล้าไข่เค็มสาม
มีคนทำยำในยูแล้วบอกว่าสูตรของ AfterYum
เพิ่มได้อีกไม่เกินสี่ค่ะที่รัก
ใช่เหรอ
Yes
นี่นะพี่
ของพี่เหรอ
เป็นเป็นเท่าไหร่อีกเท่าไหร่จ๊ะ
มีครับ
อีกสองค่ะ
ของพี่ใช่ปะ
ไม่มีสูตรมีแต่ใจ
ของพี่ใช่ปะ
ไข่แดงเค็มปลาร้าอีกสามเป็นหกนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์นะตอนนี้
ไม่มีสูตรมีแต่ใจอย่างเดียวครับเอาแต่ยำ
ครบแล้วจ้ะที่รัก ใช่ค่ะ
อะไร ไม่เอาไม่เล่นด้วยแล้ว
หมูจะได้แต่คอหมูอย่างเดียวนะคะตอนนี้
กลับบ้านแยกของวันนี้วันนั้นสั่งทำไมไม่แยก
เพิ่มคอหมูอีกสองกลับบ้านหรือทานนี้คะ
ฮะ
กลับบ้านค่ะเรียบร้อยจากคุณส้ม
แยกไม่ทันค่ะ
ข้าวเหนียวอีกสองกระสอบได้ค่ะเรียบร้อยค่ะคิวที่ยี่สิบสี่คุณ คุณเจมแพนสวัสดีค่ะโต๊ะไหนที่รัก โต๊ะเก้านะคะคุณเจมแพนโต๊ะเก้า ยี่สิบสี่จะเป็นยำหมูยอยำกุ้งสดทูโทนและยำปูม้าปลาร้าทั้งสามยำนะคะที่รักเรียบร้อยค่ะทวนออเดอร์มาทั้งหมดนะคะรอบนี้เรียนให้ทราบเลยค่ะจากออเดอร์ที่อ่านมาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการรับยำไล่เรียงตั้งแต่โต๊ะที่หนึ่งถึงโต๊ะที่ยี่สิบสี่นะคะลูกค้าท่านไหนคอยไม่ไหวหาอะไรรองท้องได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรับสมัครคนกรอกของใส่ถุงอันนี้พูดจริง บอกสิพูดจริง แล้วสมัคร
สำหรับในส่วนของโต๊ะที่เก้าลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตหาโต๊ะให้สักครู่หนึ่งนะคะ
ช่วงเปล่า ฮะ เออไปยืมโต๊ะอ้ำมาก่อนไป แล้วก็ลงโต๊ะเก้าให้
ใช่ค่ะคิวที่เก้า ตอนนี้ต้องหาโต๊ะให้คิวที่เก้า ของเสียหน่องนั่งโต๊ะไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีพี่กิ๊กครับ
โต๊ะที่สองนะคะ
พี่กิ๊กบอกจะส่งทุเรียนทอดมาให้กินพี่ชาย สองเดือนแล้ว พี่กิ๊กไปหาเสียงอยู่ไม่ว่าง กออย่างเดียวไม่หันใช่ไหมจะร้องไห้ กออย่างเดียวจ้า
คนหันมีแล้วจ้ะ
คนหันมีแล้วจ้าขาดคนกอกจ้า จ้าดู เราดูคลิปคุณคุณต่อนะคะ ลงเยอะๆครับผม ตอนนี้ยังไม่เลิกเอ่อยังยังเพิ่งถึงคิวที่ยังยังยังรอบแรกยังไม่เสร็จเลยจ้า
เก้ากล่องปะ
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนไป
เก็บคำถามไปถามว่า อยากคำถามไปถามว่าคิวที่เท่าไหร่ ไม่มีเวลาไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับ AfterYum พัทยานะคะ AfterYum พัทยาเปิดให้บริการทุกๆวันในเวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนและหยุดให้บริการในวันที่สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ของทุกเดือนค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ AfterYum จัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มน้ำอัดลมหลากหลากสีนะคะลูกค้าสามารถซื้อและนำเข้าจาก บี ซี Extra ได้เลยนะคะ
เนี่ยมาเอา เอาถุงกรอกของ
ทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะรวมถึงในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเต็กนมและผลไม้สดจากคุณคุณป้าขวามือเช่นกันค่ะ AfterYum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะงดสูบบุหรี่ทุกกรณี
เอาถุงมาใส่หอม
ทุกกรณีเลยนะคะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรับประทานและการรอยำนะคะโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอได้เลยขอบคุณค่ะ
แล้วก็เอาถุงเกียนะ
โต๊ะเก้าเรียนเชิญเลยนะคะ
ไปกรอกสามมีสองวะ
เอาตัวนี้คิวที่เก้าคิวที่เก้าให้เป็นยี่สิบห้านะคะพี่กุ้ง คิวที่เก้าเป็นยี่สิบห้าค่ะ
เสียเวลาตัดตัดตัดเอาไว้เลยทิ้งไว้ไม่ได้
คุณโต้งนะคะยี่สิบห้า
ไม่รับคนหาของที่กรอก
จ๋า
เปลี่ยนแบตไม่แบตไม่ออก เออ เออ
เก้าจุดหนึ่งกุ้งเก้าจุดหนึ่งขนมจีนหนึ่งแล้วก็พร้อมหนึ่ง
ค่ะฝากกดติดตามช่องอริสาเครา Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูทุกวันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ